ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพามาเอามิ้มนะครับ เอาผึ้งนะครับ เอาผึ้งหรือเอามิ้มนะครับ ที่หลังบ้านนะครับ นี่นะครับ รังสวยนะครับ ผมก็ได้เอาควันใส่แล้วนะครับ นี่นะครับ รังก็สวยอยู่นะครับ หัวน้ำหวานก็โอเคนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างดุนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาให้ดูเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์เอามิ้มของผมนะครับ ก็จะเป็นหมวก เคยมายังวะ ก็จะมีหมวกนะครับ แล้วก็แว่นตานะครับ นี่นะครับรังมิ้มนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เห็นอยู่
อืมเห็นอยู่
ฮะ
เห็นอยู่
ซูมเข้าไป นี่นะครับรังมิ้มนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผม โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะเอา เอาให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวแต่งตัวก่อน มันค่อนข้างดุนะครับ ฝนตกนะครับ นี่นะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกล่องมานี่นี่ครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ สวยไหมครับ หัวน้ำก็สวยอยู่นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาให้ดูเลยนะครับ ฮะ มองถ่ายรูปอ่ะ กด
กดเทื่อหนึ่ง
แชร์ไป
เออได้แล้ว
ได้ปะ
อืม
นี่นะครับ เห็นปะยังไงครับ หัวน้ำปิดตานะครับ แต่ปิดไม่หมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะเอาแม่มันออกเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาแม่มันออกเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ นี่นะครับ ก็ได้เอามาแล้วนะครับ หัวน้ำหวานก็ไม่เท่าไหร่นะครับ นึกว่าจะใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่นะครับ มีนิดเดียวนะครับ โอเคครับ รังสวยมากครับ
อ่ะ
ก็โอเคนะครับ เดินมาก็เจออีกแล้วนะครับ หนึ่งรังนะครับ อยู่ในกอไผ่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับ
เอา
นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูนะครับ อยู่ อยู่ข้างในนะครับ ไม่ใช่วะ เนี่ย รังก็ไม่ใหญ่มากนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ อยู่ ก็โอเคนะครับ นี่นะครับ รังนะครับ ก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ รังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ รังก็โอเคอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะเอาให้ดูเลยนะครับ
พี่เด้
นี่นะครับ รังก็จะประมาณนี้นะครับ สวยอยู่นะครับ นี่เป็นรังที่สองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะไปเอารังที่สามกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็โอเคนะครับ รังที่สามไม่ได้นะครับ รังที่สามไม่ไม่เอานะครับ มันอยู่ใกล้ใกล้วัดเกินนะครับ ก็เลยไม่เอานะครับ ก็จะเอาแค่สองรังนะครับ นี่นะครับ สองรังนะครับ ยอดมากครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ไป